ชัยชนะจากเกมแรกเนี่ยช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเราในระดับหนึ่งเลยนะให้ทุกคนมีความมั่นใจมากขึ้นก็เสียหายเลยทีนี้นะครับทำให้อาจจะต้องลุ้นเหนื่อยในการเข้ารอบของเจ้าภาพนะครับในเกมถัดไปที่ สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับพูดคุยกับสาวในการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะยังเกาะติดเรื่องของซีเกมนะครับไปดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะครับก็เสาร์นี้นะครับเราจะเจอกับมาเลเซียในเกมนัดที่2นั่นเองนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของดาวเด่นที่ฟอร์มดีอย่างมากเลยในเกมแรกที่ผ่านมาอย่างเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์ทอดสนิทนะครับโดยเจ้าตัวได้บอกว่าหลังจากที่ช้างศึกออกสตาร์ทในเกมแรกได้ดีแล้วเนี่ยด้วยการเอาชนะสิงคโปร์ไป3-1เนี่ยทำให้คลายความกดดันไปเยอะเลยนะครับและที่สำคัญคือทำให้กำลังใจของทีมเนี่ยคึกขึ้นเยอะส่วนเกมหน้าที่เจอกับมาเลเซียเนี่ยเจ้าแบงค์บอกว่าก็จะเป็นบทพิสูจน์ของทีมนะครับในการที่จะเดินหน้าในเรื่องของไปไล่ล่าแชมป์ให้ได้นั่นเองนะครับโดยเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์เขาบอกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับชัยชนะจากเกมแรกเนี่ยช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเราในระดับหนึ่งเลยนะให้ทุกคนมีความมั่นใจมากขึ้นแน่นอนว่ามันจะลดความกดดันได้แล้วก็เกมต่อไปค่อนข้างสำคัญมากเราต้องคิดไวทำไวนะครับช่วยกันเล่นนะครับทุกคนต้องการชัยชนะเท่านั้นเพื่อเข้ารอบต่อไปให้ได้นั่นเองนะครับส่วนเกมที่จะเจอกับเสือเหลืองมาเลเซียเนี่ยทางเจ้าแบงค์ให้ความเห็นบอกว่ามาเลเซียเองเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะแต่ก็ต้องรอดูแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์อีกทีหนึ่งจากโค้ชนะครับตนเองเชื่อว่าเกมรุกของเราจะมีความหลากหลายมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับเพราะเรามีเวลาซ้อมมากขึ้นก็คิดว่าเราจะเข้าขากันมากขึ้นนะครับเขาก็เชื่อว่าการที่ปลดล็อกได้ในเกมแรกทำให้สภาพจิตใจดีขึ้นแล้วก็เชื่อว่าเกมรุกของช้างศึกเนี่ยมันจะยกระดับมากกว่านี้นะครับเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์ให้ความเห็นแบบนี้นะครับนัดที่2ย้ำกันอีกรอบหนึ่งเจอกับมาเลเซียเสาร์นี้ครับ6พฤษภาคมเตะเวลา 4 โมงเย็นนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับไปดูผลงานของเจ้าภาพกัมพูชากันหน่อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแม่สะดุดซะแล้วครับในเกมนัดที่2เจอกับฟิลิปปินส์นะครับอุตส่าห์ได้ประตูออกนำตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับแต่ปิดเกมไม่ได้ครับลูกทีมของเคสเกะฮอนดะนะครับปรากฏว่าแฟนๆเรือนหมื่นช็อกกันตาตั้งในช่วงท้ายเกมนะครับมาโดนฟิลิปปินส์ตีเสมอนะครับก็แบ่งไปทีมละ1คะแนนนะครับก็เสียหายเลยทีนี้นะครับทำให้อาจจะต้องลุ้นเหนื่อยในการเข้ารอบของเจ้าภาพนะครับในเกมถัดไปที่งานนี้เชื่อเลยว่าหืดจับแน่นอนนะครับในการที่จะลุ้นเข้ารอบเพราะว่ามาสะดุดในเกมแบบนี้ได้นะครับโดยหลังจบเกมโค้ชเคสเกะฮอนดะนะครับที่วันนี้ก็แต่งตัวมาแบบว่ายังชิลแล้วก็เรียกว่าเท่อยู่เหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งเขาอาการเนี่ยเสียศูนย์เลยนะครับโพสต์โซเชียลมีเดียส่วนตัวในเชิงเสียดายนะครับโดยเคสเกะฮอนดะบอกว่าพูดง่ายๆว่าเราน่าจะชนะในเกมนี้นะ เราได้แค่1คะแนนในคืนนี้ก็ภูมิใจกับลูกทีมแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนความคิดในเร็วๆนี้นะครับเราก็จะเตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปนะครับขอบคุณมากๆสำหรับแฟนๆนะครับก็รอลุ้นดูนะครับว่าจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้หรือเปล่าสำหรับเจ้าภาพที่ก็หวังสูงเหมือนกันนะครับกับกีฬายอดฮิตอย่างฟุตบอลในซีเกมเที่ยวนี้ก็รอติดตามพวกเขาแล้วกันนะครับนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรเราขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับชุปรัชญาอย่างไรเราขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ